ท่านผู้ชมคะการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวานนี้นะคะก็มีการตั้งกระทู้ถามสดนะคะเรื่องของการรับจำนำข้าวการระบายข้าวซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อก็ลุกขึ้นมาตอบในประเด็นนี้นะคะมีคำถามตามมาอีกมากมายถึงการระบายข้าวรวมถึงการสร้างความโปร่งใสทำอย่างไรที่จะให้เกิดทุจริตน้อยที่สุดนะคะแล้วก็คำถามเรื่องเงินเงินทองทองว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการรับจำนำข้าวขาดทุนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวสอบถามเรื่องนี้จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านรัฐมนตรีคะตกลงว่าการรับจำนำข้าวขาดทุนมากน้อยแค่ไหน
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมอธิบายความในการตอบกระทู้เมื่อวานนี้ ก็คือได้หยิบยกหลักการขึ้นมาก่อน ว่าจากที่ผ่านๆมาเนี่ยโครงการที่รัฐบาลจะชุดไหนก็ตาม
อืม
ควักเงินงบประมาณไปสนับสนุนการยกระดับราคาพืชผลทางการเกษตร
ค่ะ
ให้กับเกษตรกร จะเรียกจำนำแทรกแซงประกัน หรือเรียกอื่นๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นโครงการในลักษณะนี้ ที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่อยู่ในภาวะขาดทุนทั้งสิ้น
อืม
นี่พูดถึงอดีตทั้งหมด
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพอมาถามผมว่าแล้วโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลชุดนี้ล่ะ ตกลงมันกำไรยังไงขาดทุนแค่ไหน
อืม ค่ะ
ต้องตอบว่าขณะนี้มันยังสรุปผลไม่ได้เพราะกำลังดำเนินโครงการอยู่
อืม
รัฐบาลเนี่ยอนุมัติกรอบวงเงินมาทั้งหมด สี่แสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท
ค่ะ
ให้กระทรวงพาณิชย์ดำเนินการนะครับ รับจำนำข้าวจากเกษตรกรในอัตราราคาข้าวเปลือกเจ้าตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ข้าวหอมมะลิตันละ
ค่ะ
สองหมื่น บาทอันนี้เป็นที่ทราบ
ค่ะ
ทีนี้ในช่วงของการรับจำนำเนี่ยก็ควักเงินออกไปเพื่อให้กับเกษตรกรตามราคาที่ประกาศตามคุณภาพข้าว
ค่ะ
แล้วข้าวที่มาเก็บในโกดังของรัฐบาลเนี่ยก็จะต้องมีขั้นตอนของการระบาย เพื่อนำเงินกลับเข้ามาคืนให้กับธกส
ค่ะ
ก็อยู่ในสภาพเงินหมุนเวียนแบบนี้
คือ คือมันวนกันตั้งแต่ว่ารับจำนำเข้ามาพอมากองไว้ก็ต้องระบายออกไปเพื่อเอาเงินมารับจำนำใหม่
ครับ ใช่
พอมันวนอย่างเงี้ยคนก็ตั้งคำถามทุกๆทอด
ครับ
ทุกๆทอดของการกระทำนะอย่างเช่นตั้งแต่เริ่มรับจำนำท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าก็รู้กันอยู่ว่ารับที่ หมื่นห้าพัน ตันละ หมื่นห้าพัน เกษตรกรหรือว่าบางจุดก็มีเสียงดังๆออกมาว่ารับจริงอะแค่หมื่นเดียวรับจริงแค่หมื่นหนึ่งหมื่นสองเท่านั้นข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง
ข้อเท็จจริงคือถ้าหากข้าวได้คุณภาพตามเกณฑ์ที่โครงการกำหนดแล้วก็มีคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพข้าวเขายืนยันขณะนั้นเนี่ย ก็จะได้รับราคาเต็ม ตามตัวเลขที่ประกาศในโครงการรับจำนำ
มีใครเคยได้ราคาเต็มไหม
มี พี่น้องเกษตรกรทั่วไปเลยครับเขาอภิปรายกันในสภาเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมจำได้ผมตอบกระทู้เรื่องจำนำข้าวคราวก่อนหน้าโน้น
อ่า
สสฝ่ายค้านอภิปรายว่าไม่มีใครได้ราคาเต็มปรากฏว่าสสอีกข้างหนึ่งยกฮะจังหวัดนั้นอำเภอนี้ก็ประกาศกันเป็นฉากๆผมยืนยันว่ามีเพียงแต่ว่าที่ได้ไม่ถึงตามราคาเต็มที่ประกาศเพราะคุณภาพเพราะความชื้นซึ่งอันนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนาส่วนใหญ่เขาก็เข้าใจ
อืม อืม
แล้วก็ยังชอบแล้วก็ยังเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับการเข้าร่วมโครงการนี้
อืม
ถ้าหากว่าไม่ได้เต็มจริงๆถ้าหากพี่น้องชาวนาเห็นว่าเสียประโยชน์เนี่ยเขาคงไม่ออกมาปกป้องโครงการนี้อย่างเต็มแรงทุกครั้งที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือเรียกร้องให้ยกเลิก
ค่ะ ค่ะ
กลับไปที่เรื่องกำไรขาดทุนเมื่อมันมีการหมุนเวียนกันเรื่องการระบาย
อืม
แล้วก็จำนำจ่ายออก
อืม
จึงยังสรุปไม่ได้เวลานี้ ว่ากำไรหรือไม่ขาดทุนหรือเปล่าดีไม่ดีนี่อาจจะเป็นโครงการแรกด้วยซ้ำไปเมื่อถึงเวลาสิ้นสุดโครงการอย่างน้อยที่สุดหนึ่งรอบเทอมการทำงานของรัฐบาลคือสี่ปี
ค่ะ
ก็จะดูว่าตัวเลขณขณะนั้นราคาข้าวมันขยับสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
ถ้านับตั้งแต่ก่อนเริ่มโครงการรับจำนำของรัฐบาลชุดนี้จนถึงปัจจุบันเนี่ยราคาข้าวตัวเลขก็ขยับปรับตัวสูงขึ้น
อืม ค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยซ้ำไปว่าสุดทางเสมอตัวหรือกำไร
อืม
ครับ
คือรัฐมนตรีกำลังพยายามจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆในการระบายข้าวว่าราคาตลาดโลกเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะคะ อันนี้งั้นขอสรุปเป็นช่วงๆ เพราะมันมีหลายทอดทอดตั้งแต่การรับจำการรับจำนำเข้ามาการระบายนะคะ
อือฮึ
ทอดที่ถามว่าคำถามแรกบอกว่ามันมีผลขาดทุนมากน้อยแค่ไหน รัฐมนตรีบอกว่ายังสรุปไม่ได้ ใช่ไหมคะ
ครับคือขณะนี้เนี่ยการระบายออกแน่นอนว่าราคาที่เรารับจำนำเข้ามาเนี่ย อาจจะยังสูงกว่าราคาในตลาดที่มีการซื้อขาย
ใช่ อืม
แน่นอน แต่ว่าในวงรอบของการจำนำเข้ามาระบายออกไปเนี่ย นี่คือปีที่สองกำลังเดิน
ค่ะ
แล้วปีที่สามปีที่สี่ก็คอยอยู่เมื่อถึงเวลานั้นหากราคาข้าวในตลาดโลกขยับตัวสูงขึ้นอย่างที่ผมบอกนะครับท้ายๆเทอมของรัฐบาลเนี่ยก็อาจจะเห็นตัวเลขราคา ที่ใกล้เคียงหรือเท่ากับหรือมากกว่า
อืม อืม
ราคารับจำนำในเวลานี้ถึงตรงนั้นเนี่ยต้องคอยดูทีนี้สมมุติ
ค่ะ
ว่าในที่สุดเมื่อครบรอบการทำงานของรัฐบาลอาจจะต้องมีภาวะขาดทุนจากโครงการนี้บ้าง
ค่ะ
ก็ต้องย้อนกลับไปดูหลักการเดิมที่ผมเรียนตั้งแต่ต้นว่าโครงการลักษณะนี้เนี่ยทุกรัฐบาลทำก็มีภาวะขาดทุน
มันต้องถามว่า
โครงการประกันราคาของรัฐบาลชุดก่อนก็ขาดทุนอย่างที่เห็น
อ่ะ มันต้องถามว่าโครงการแบบนี้ทำขึ้นเพื่ออะไร
เพื่อยกระดับราคาพืชผลเกษตรกรแล้วให้เกษตรกรลดผลกระทบจากราคาพืชผลตกต่ำ
อืม
นี่คือวัตถุประสงค์ทุกโครงการที่ผ่านมาแต่ของจำนำข้าวนี่มันมีเพิ่ม นอกจากเป็นการยกระดับรายได้เกษตรกรซึ่งยกขึ้นมาสูงพอสมควรถ้าเทียบกับราคาตลาด
ค่ะ
ผลที่เกิดก็คือมีเงินใส่ในกระเป๋าเกษตรกรมากขึ้น
อืม
เกษตรกรก็จะมีกำลังในการบริโภคจับจ่ายใช้สอย พี่น้องชาวไร่ชาวนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจอยู่ในระดับฐานราก เพราะนั้นเมื่อมีเงินในกระเป๋าเพิ่มเนี่ยเขาก็เอามาควักเอามาใช้เอามาจับจ่าย
เอามาหมุนเวียนในระบบ
ใช่ครับ
มาซื้อของ
เขาบอกว่าเม็ดเงินเนี่ยส่งไปในมือของคนระดับล่างเนี่ยหมุนสามรอบสี่รอบห้ารอบเป็นไปได้ แล้วมันก็สะท้อนออกมาทางการเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มของรัฐบาลไงครับ
อืม
ในปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มได้สูงขึ้นกว่าหนึ่งแสนล้านบาท ผมกำลังจะอธิบายว่าเวลาเรามองอะไรก็ตามที่เป็นนโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐบาลเนี่ยไปนองมองเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์เนี่ยไม่ได้ มันต้องมองภาพรวมทั้งระบบ
อืม
รัฐบาลควักเงินออกจากกระเป๋าซ้ายจ่ายให้ชาวนาในโครงการรับจำนำแล้วรับเข้ามาเป็นภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นจากการบริโภคภายในสูงขึ้นของประชาชนเพราะคนระดับล่างมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น
อืม ก็ใช้มากขึ้น
ก็เข้ามากระเป๋าขวาเป็นเงินภาษีที่เก็บได้แล้วก็ฉีดออกไปเป็นเงินเม็ดเงินงบประมาณในการพัฒนาประเทศ
อืม อืม อืม
โครงการรับจำนำข้าวก็ดีค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยค่าตอบแทนปริญญาตรีเดือนละ หมื่นห้าพัน นี่ก็เป็นโครงการที่ฉีดเม็ดเงินเข้าในกระเป๋าคนฐานล่างคือเวลาเคลื่อนพีระมิด
อืม
มันต้องดันจากฐานให้มันดันจากยอดไม่ได้
ค่ะรัฐมนตรีกำลังจะพยายามจะบอกว่าพอเงินที่ออกมามันก็จะไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนะคะทำให้เศรษฐกิจมันดีขึ้นว่าอย่างนั้น
ครับ ใช่ครับ ก็มันสะท้อนออกมาทางนี่แหละครับสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศมันสะท้อนออกมาทางภาษีมูลค่าเพิ่มที่เกิดขึ้นจากการบริโภคภายในอย่างที่เรียน
ค่ะ งั้นคำถามที่บอกว่าขาดทุนเท่าไหร่ แสดงคำคำตอบคือบอกอย่าเพิ่งนับ รอให้มันครบรอบลูปก่อนหรือไงคะ
คือมันจะไปรีบคาดคั้นเอาแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ เพราะโครงการนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นโครงการที่วัดกันปีต่อปีปอนต่อปอนไม่ใช่ฮะ
อืม ค่ะเอา
แต่เป็นโครงการที่มีแผนระยะยาวเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของประเทศที่ทำให้เกิดการบริโภคภายในจากระดับฐานล่าง
อืม อ่างั้นยังไม่ต้องนับเรื่องขาดทุนกำไรนะคะ
ครับ
หัวใจสำคัญการระบายคือท่านผู้ชมพอรับจำนำเข้ามาแล้วเนี่ย มันมากองอยู่เฉยๆไม่ได้เพราะสินค้ามันต้องมีการหมุนเวียนออกไปการระบายก็คือจะมีเงินนั้นวนกลับเข้ามาการระบายตอนนี้ไปถึงไหน
ต้องเล่าคุณสร้อยฟ้าท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า เราเข้ามาเป็นรัฐบาลเนี่ยเมื่อเดือนสิงหาคมปีห้าสี่ช่วงที่นั้นช่วงนั้นนายกรัฐมนตรีใช้อำนาจบริหารได้แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีข้าวค้างสต็อกเดิม
อืม
จากรัฐบาลชุดก่อนเนี่ยประมาณสองล้านกว่าตัน
อืม
นี่ถืออยู่ในมือและค้างเก่าเพราะนั้นเราเริ่มโครงการรับจำนำเข้ามา
ค่ะ
จึงไม่ได้มีภาระการระบายข้าวเพียงแค่ข้าวในโครงการเท่านั้น
ต้องดูของเก่าด้วย
ต้องระบายของเก่าด้วยฮะถ้าไม่ระบายของเก่าเนี่ยของเก่าก็จะกลายเป็นของด้อยคุณภาพลงไปตามเวลา
อืม ค่ะ
ในการระบายเนี่ยปีแรกที่เริ่มโครงการรับจำนำระบายทั้งข้าวใหม่ในโครงการและก็ข้าวเก่าข้าวเก่าเนี่ยจากสองล้านกว่าตันเนี่ย
ค่ะ
ได้ระบายไปล้านแปดแสนกว่าตัน
อืม
แทบหมดนะฮะ
ก็เกือบหมด
ครับนี่ก็เอาข้าวเก่ามาระบายก่อน
ให้รีบให้ คือให้รีบๆไปเถอะเพราะเดี๋ยวมันมีอายุของมัน
ใช่ครับแล้วก็ข้าวในโครงการรับจำนำเนี่ยเราก็ระบายออกไปด้วย รวมความแล้วจนถึงขณะนี้เนี่ยระบายข้าวในโครงการรับจำนำเนี่ยนะครับทั้งสิ้นเนี่ยเจ็ดล้านตัน จากปริมาณทั้งหมดที่รับจำนำเข้ามาสิบสามล้าน
อืม
แล้วข้าวเก่าเนี่ยก็ระบายไปแล้วเกือบสองล้านตัน
ค่ะ
ทีนี้เม็ดเงินเนี่ยมันก็เป็นสองก้อน
อืม
เม็ดเงินจากโครงการรับจำนำที่ได้จากการระบาย
ค่ะ
กลับเข้ามาเนี่ยในปีแรกเนี่ยนะครับ หกหมื่น กว่าล้าน
ค่ะ
ปีที่สองคือห้าหกเนี่ยฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่มกราจนถึงวันที่เราคุยกันเนี่ยระบายไปได้แล้วทั้งสิ้นมูลค่า สามหมื่น ล้านบาทเศษ
อืมค่ะ
มีข้อสังเกตนะครับเพียงไตรมาสแรกเท่านั้น
ค่ะ
รายได้จากการระบายเนี่ยเป็นครึ่งหนึ่ง
อืม
ของปีที่แล้วทั้งปี
ปีที่แล้วทั้งปี อืม
นะครับ
เอาเป็นว่าตัวเลขตรงนี้รัฐมนตรีจะบอกว่าได้ระบายออกไปแล้วรวมทั้งสิ้นประมาณ เจ็ด ล้านตัน ตรงนี้พิสูจน์ได้มีหลักฐานว่าระบายจริง
ชัดเจนนะฮะเพราะเงินที่ได้มาจากการระบายข้าวในโครงการรับจำนำเนี่ยต้องเอาไปคืนธกสเพื่อธกสก็จะเอามาหมุนเป็นเงินในการรับจำนำจากเกษตรกรในรอบต่อๆในเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายตัวเลขให้ชัดขึ้น
อืม ค่ะ เอา ค่ะ
พอ หกหมื่น กว่าประมาณ หกหมื่นหกพัน กว่าล้านสำหรับปีแรกนะครับข้าวในโครงการ
ค่ะ ค่ะ อืม
ปีที่สองไตรมาสแรก สามหมื่น กว่าก็รวมแล้ว
ค่ะ
เก้าหมื่นเจ็ดพัน
เกือบแสนเกือบแสนล้าน
กว่าล้าน ใช่ครับนี่สำหรับเงินรายได้จากการระบายจนถึงปัจจุบันของโครงการรับจำนำข้าวระระบายของเก่า
อืม
รวมทั้งสิ้นจนถึงขณะนี้ก็ สองหมื่นสามพัน กว่าล้าน
ค่ะ
ทีนี้ สองหมื่นสามพัน กว่าล้านเนี่ยเนื่องจากเป็นข้าวค้างเก่า
อืม
เราจึงเอาเงินก้อนนี้เข้าโครงการไม่ได้
อืม
ก็ต้องคืนหลวงไป
ค่ะ
จึงมีเงินที่จะบริหารจัดการโครงการวนกันอยู่ในวงของข้าวในโครงการรับจำนำเท่านั้น
อ่ะ
ตัวเลขเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเราพักสักครู่ ช่วงหน้ามีคนถามมาเยอะว่าเรื่องของข้อกล่าวหาที่บอกมีการทุจริตกันเนี่ยตรวจสอบไปถึงไหนแล้วค่ะ ล่าสุดเป็นอย่างไรสักครู่กลับมาค่ะ
สนับสนุนโดย ปตท และ ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม.